สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ วันนี้พามาขยายพันธุ์ ผักเป็ดญี่ปุ่น ผักเป็ดญี่ปุ่นกับ watercress แยกกันนะจ๊ะทุกคน อันนี้ไม่ใช่ อันนี้หญ้าทิ้งไป ทำปุ๋ยหมักทำปุ๋ยหมัก เนี่ยผักเป็ดญี่ปุ่น เขามีสรรพคุณเป็นยาเย็น เขามีฤทธิ์เย็น เนี่ย ตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายๆ บำรุงเลือดฟอกเลือดได้เป็นอย่างดีเลยนะ เห็นไหม เก็บไปแล้ว เรานั่งเด็ดแล้วก็อัดคลิปไปลงอีกช่อง แล้วก็ที่เหลือก็จะเอามาทำคลิป วิธีทำ ขยายพันธุ์ แพรบ นะ ตั้งกล้อง ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก พักหายเหนื่อยแล้วลุยต่อ นะจ๊ะ เนี่ยเอาไปต้มจืดกินกับสลัดก็ได้นะอร่อยนะ พวกนี้ขยายพันธุ์ง่ายมากเลยยิ่งเวลาเขาติดดอกนะดอกร่วงตัวไหนก็จะติดเพราะฉะนั้นอยากให้ปลูก การปลูกพืชต่างๆที่มันขยายพันธุ์ง่ายๆเนี่ย มันจะทำให้เรามีกินตลอดเลย นี่กิ่งก้านเด็ดใบออกไม่ยาก ก็แค่เด็ดใบออก แล้วกิ่งทิ่มเลย รากเขาจะงอกตามข้อนะเนี่ยรากงอกตามข้อ อร่อยต้มจืดอร่อยใส่มาม่าก็อร่อยเนี่ย เอาไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อย ใส่เต้าหู้ได้เลย จิ้ม ดินอะไรก็ได้แล้วแต่ใครมีดินอะไรหรือจะไปปรุงหรือจะไป ทำตามวิธี ปรุงดินหลายๆช่องก็ได้แล้วแต่ความสะดวกกดข้อให้จมนะกดข้อให้จมนะรากมันจะงอกตามข้อ นี่อะไรไม่รู้ เนี่ย เราเด็ดจนใบกุดหมดแล้ว เด็ดใบเงี้ย เอาใบไปกิน เรามีเยอะแล้วอันนี้ทำให้ดูเฉยๆ เดี๋ยวพอติดแล้วเดี๋ยวเราก็ดึงออกถอนออก ตะกร้าพวกนี้เอาไว้ทำไอ้นี่ ทำคลิปให้ดูเฉยๆ <laughs> ร้อยติดรากก่อนนี่อันนี้ก็หักออกแล้วก็ได้นั่นได้อีกนะ ทำไปแล้วนะพวกเราอัดคลิปเข้าไปมีคลิปอะไรในสวนอัดให้หมดเลย ทุกสิ่งทุกอย่าง นี่จิ้มเสร็จแล้วกดข้อให้จมต้องให้ข้อจม จิ้ม เดี๋ยวเราก็จะมีกินเขาติดง่าย เลี้ยงไม่ยากนะผักเป็ดญี่ปุ่นเนี่ยปลูกง่ายด้วย เนี่ยกดข้อให้จมก็ทิ่มไปเดี๋ยวมันก็ติด เดี๋ยวเราก็จะได้ผักเป็ดญี่ปุ่นกินอีกเยอะแยะแต่แป๊ะเป็นลม ปลูกได้ต้องขยายเป็นอย่าลืมนะจ๊ะทุกคน ทิ่มเข้าไป จิ้มเข้าไปง่ายๆเลย ดินไม่เป็นกรดเป็นด่างเดี๋ยวมันก็งอก ยิ่งช่วงฤดูฝนด้วยนะโอ้ยง่ายจะตาย เอาไปโรยๆเนี่ยอย่างพวกเนี้ยกิ่งพวกเนี้ยเอาไปวางโยนโยนเงี้ยนะแล้วเอาดินกลบ เอาดินกลบ เอาดินกลบรากมันก็งอกเต็มไปหมดเลยเนี่ยทำแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกหลายคนนะเอาไปโยนโยนไว้อะ จุ่มลงดินอะที่มีน้ำแฉะๆมันก็งอกเต็มไปหมดเลย เขาเลี้ยงง่าย ผักเป็ดญี่ปุ่นเนี่ย watercress เนี่ยต้องแยกกัน watercress มันจะเป็นใบแบบ มนๆใช่ป่ะแล้วก็ก้านมันจะยาวๆมันต่างจากผักเป็ด ต้องไปหาข้อมูลดูนะหลายคนก็เข้าใจผิดเพราะว่าอะไรเปล่าเพราะตลาดนี่แหละ ที่มันเป็นเขียนชื่อว่า watercress มันทำให้สับสนนะ ข้อมูลสับสนไปหมดเลยพอไปเอาข้อมูลมาตอนนั้นเราก็นึกว่า watercress มันทำให้แล้วมีคนมาทักไงว่ามันไม่ใช่ พอมีคนมาทักว่าไม่ใช่รีบไปค้นหาข้อมูลทันทีนะ พอไปค้นหาข้อมูลอ้าวจริงด้วยลักษณะเขาก็แยกให้เห็นชัดๆเลยว่าระหว่างผักเป็ดญี่ปุ่นกับ watercress มันคนละอย่างกันจริงๆ ลักษณะใบแตกต่างกันมาก ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก มีอะไรก็อัดลงไป ช่องเจาะกลุ่มเนี่ยสบาย ใครไม่อยากเหนื่อยก็ไม่ต้องกลับไปหาใคร <laughs> ถ้าไม่กลับไปหาใครก็จะไม่มีใครเห็นช่องใช่ไหม ถ้าเราแบบว่าถ้าอยากให้พันซับเร็วๆ ก็ไปตาม ไปคอมเมนต์ทุกช่อง ในกลุ่มปลูกผัก แป๊บเดียวเดี๋ยวคนรักการปลูกมาเห็นช่องพวกเราก็นั่นเอง มันมีเทคนิคหลายอย่าง เอาลง playlist ไปด้วย คลิปทุกคลิปเอาลง playlist ไม่ต้องแยก รวมไปเลย มันจะได้ เติมชั่วโมงให้ไวหน่อยถ้าลง playlist เวลาดูคลิปเราจบมันก็เด้งเข้าคลิปเราต่อไป แล้วถ้าจะวิ่งชั่วโมงก็ได้ ไม่อยากแนะนำแล้วพี่ YouTube มัน AI มันฉลาดแล้ว จริงๆ AI มันฉลาด มันอาจจะเอาเจ้าชั่วโมงเราคืน อย่าวิ่งให้ตัวเองก็แล้วกันมันเอาคืนหมดอะ จริงๆ มันเริ่ม ฉลาดเป็นกรด แต่ความฉลาดของมันก็มีเพี้ยนๆอยู่ <laughs> อันนี้เห็นดอกไหมเนี่ยเห็นดอกเห็นดอกไหม เห็นดอกเขาใช่ไหม เวลาเมล็ดพันธุ์เขาร่วง ไปตรงไหนมันก็เกิดอ่ะ เนี่ยอยากให้ทุกคนปลูก เพราะว่า มันเกิดง่ายขยายพันธุ์เร็ว กินดีมีประโยชน์ปลูกสักกระถางเล็กๆแบบเนี้ย เอาไปต้มมาม่าเช้าขึ้นมาต้มจืดใส่หมูสับ ใส่เต้าหู้ได้เลย แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วรดน้ำเช้าเย็น เขาชอบแดดนะ เนี่ย watercress เนี่ยชอบแดดไม่ใช่ watercress พูดผิด ผักเป็ดญี่ปุ่นเขาจะชอบแดด ปลูกง่ายในเขตของ ประเทศเอเชียนี่แหละ ประเทศไทยอ่ะปลูกกันเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลม โอ้ยเหนื่อย ทำหลายช่อง <laughs> อัดช่องนู้นอัดช่องนี้อัดไปลงช่องนั้นอัดไปลงอีกช่องนี้ นี่ เดี๋ยวเราก็จะอัดคลิปสั้น ผักเป็ดญี่ปุ่น ได้นะ เดี๋ยว ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคนอัดคลิปไปไม่ต้องสนใจยอดวิวลงไปรัวๆเหมือนเดิม นะจ๊ะ ไปละงานเยอะเยอะจริงๆวิ่งไม่ได้ร้องเพลงฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเฮาฮ่าหวนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ไปแล้วงานเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลม แค่นี้นะ